ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
เพราะอะไรหนุ่มแบดบอยถึงยอมกลับใจเพื่อลูกเมียได้
สมัยเป็นแฟนออกฤทธิ์ซ่าไม่หยุดเบอร์ไหน
เกินร้อยเลยค่ะ เจ้าชู้มาก
อยากจะกราบแทบอกกับสิ่งที่ภรรยาสุดที่รักมอบให้นั่นก็คือ
ตัวเล็กเนี่ยครับ อันนี้อันนี้จริงจังเลยผมรู้สึกว่าผมคงอาจจะเป็นห่วงเขาทั้งชีวิตแน่นอนมา
ได้ยินไฮเมาส์กับเพื่อนว่าบอสเนี่ยไม่เร้าใจเหมือนเดิมจัดซีนไหนให้เมียจ๋าคืนคำพูด
เออ
แรกๆเราปล่อยของไม่เยอะไงเออหลังๆก็แบบ
หมดฤทธิ์หมดฤทธิ์
หมดฤทธิ์
บอสติดเพื่อนหนักมากปาร์ตี้ไม่ยอมกลับบ้านเป็นอาทิตย์ต้อนรับกลับบ้านวิธีไหนให้หลาบจำ
เก็บเสื้อผ้าวางหน้าบ้านเลยค่ะ
เออ
เออบ้าน เออบ้าน
เคยหรือไม่เคยคิดจัดซีนวาบหวิวเอาใจที่รักให้ประทับใจแบบไม่มีวันลืม
ผมรู้สึกว่าแค่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวก็เราก็ฮึกเหิมแล้วอ่ะเออ ขอบคุณอยู่ทุกวันไม่ขออะไรมากครับขอให้เขามีความสุขมากๆแล้วก็คือจะอยู่ดูแลอย่างนี้ไปตลอด
อยากขอบคุณเขาที่แบบเขาดูแลเราอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็เขาทำให้เราเห็นว่าในสิ่งที่เราเคยคิดว่าเขาไม่น่าจะทำได้แล้ววันนี้เขาทำได้ก็คิดว่าเขา เป็นพ่อที่ดีได้
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ